เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอสเพรสโซ่เย็นมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริง ก่อนจะไปพูดถึงเอสเพรสโซ่เย็นผมจะเล่าย้อนกลับไปเริ่มจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สภาวะขาดแคลนเม็ดกาแฟนะครับมนุษย์เรานี่แหละก็หัวใสก็เลยเอาธัญพืชต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเม็ดมะขามเนี่ยแล้วก็อย่างอื่นรวมถึงเนยด้วยมาผสมในเม็ดกาแฟเขาก็ได้เอา กาแฟที่ผสมกับธัญพืชเหล่านี้กับนมข้นมาผนวกรวมกันซึ่งสมัยนั้นน่ะนมข้นทางยุโรปเป็นคนคิดค้นน่ะนะครับแล้วบ้านเรามันร้อนก็เลยเอาเครื่องดื่มชนิดนี้มาใส่ในน้ำแข็งมันเลยกลายเป็นกาแฟเย็นขึ้นมาหลังจากที่เครื่องชงเอสเปรสโซ่ได้เข้ามาในประเทศไทยจึงได้เริ่มมีการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ขึ้นมาแล้วนำช็อตเอสเปรสโซ่ที่ได้ผสมกับนมข้นแล้วราดลงในน้ำแข็งไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยตั้งชื่อว่าเอสเปรสโซ่เย็นถามว่าเมนูนี้ในต่างประเทศมีไหมเอาจริงๆคือไม่มีนะครับเพราะว่าต่างประเทศไม่ได้มีวัฒนธรรมการกินแบบบ้านเราอะเพราะฉะนั้นเวลาใครไปต่างประเทศอะลองไปสังเกตดูว่าแต่ละร้านเนี่ยมีเมนูเอสเปรสโซ่เย็นไหมถ้ามีเนี่ยผมว่าโคตรแจ๋วเลย <laughs> แสดงว่าก๊อปของเราไปนะครับหลังจากที่เราไปต่างประเทศกันมาแล้วนะครับเราย้อนกลับมาประเทศไทยสั่งกาแฟยังไงให้ไม่เขินบางร้านเนี่ยเขามีเมนูติดหลังร้านซึ่งมันก็ดีครับมันทำให้ลูกค้าได้รู้ว่าที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างเช่นเอสเพรสโซ่ร้อนเย็นปั่นอะไรพวกนี้แต่บางร้านที่เขาไม่มีเมนูขึ้นอย่าเพิ่งห้าวไปสั่งแล้วลองสังเกตดูรอบรอบข้างว่าเฮ้ยมันมีเมนูไหมถ้าไม่มีลองถามบาริสต้าหรือพนักงานในร้านก็ได้ว่าเออขอเมนูหน่อยเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยหลายคนจะตกใจครับว่าเฮ้ยเมนูแม่ง ไม่มีเว้ย เมนูแม่ง ไม่มีเว้ยเอสเปรสโซ่เย็นแต่มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าไทยสไตล์ coffee อันนี้คือเอสเปรสโซ่เย็นจริงๆอ่ะมันเป็นแค่ชื่อครับถามว่าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมีไทยสไตล์ไหมไม่มีครับมีเอสเปรสโซ่เย็นซึ่งก็ต้องปรับให้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละท้องที่ด้วยถ้าคิดไม่ออกครับหรือมันไม่มีเอสเปรสโซ่เย็นไม่มีไทยสไตล์เลยเงี้ยอยากกินกาแฟใส่นมเข้มๆสั่งลาเต้เพิ่มช็อตครับง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันจะเรียกว่าเอสเปรสโซ่เย็นไทยสไตล์กาแฟเย็นต่างจังหวัดเนี่ยคนแก่ช่วงอายุห้าสิบขึ้นไปเขาไม่รู้จักหรอกครับเอสเปรสโซ่เย็นอ่ะเขาจะรู้จักเพียงแค่ว่าเอากาแฟแก้วนึงอย่างเงี้ยเราเป็นคนทำกาแฟเราจะต้องรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรให้เขานั่นคือเอสเปรสโซ่เย็นหรือไทยสไตล์นั่นเองผมยกกรณีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งคือฝรั่งครับมาที่ร้านแล้วคราวนี้แบบเขาก็สั่งกาแฟเขาบอกว่าเอาเอสเปรสโซ่เย็นเฮ้ยเขาจะกินแบบเเอสเพรสโซ่ on the rock หรือเปล่า เอสเพรสโซ่ on ice หรือเปล่า จริงไม่ใช่ครับ ฝรั่งคนนี้เขามาเมืองไทยและเขาชอบ character กาแฟแบบไทยๆ เขาชอบกินกาแฟเอสเปรสโซ่เย็นแบบไทย สุดท้ายก็เขาก็ได้กาแฟเย็นที่เขาต้องการนะครับ อย่างไรก็ตามครับผม คุณผู้ชมคงมีคำตอบในใจแล้วครับว่าเอสเปรสโซ่เย็นมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ คลิปหน้าเรามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกาแฟ คอยติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ